ก่อนขึ้นไปที่นี่
นี่ครับเพื่อนๆ มาดูความ มหัศจรรย์ ของธรรมชาตินะครับ ข้างบนเป็นเขานะครับแต่ว่าตรงนี้เป็นตาน้ำ น้ำซึมไหลออกมาตลอดครับเป็นตาน้ำละแวกนี้ไม่มี น้ำตรงไหนเลยนะครับ เป็นตาน้ำโผล่มาตรงนี้ครับไหล ค่อนข้างแรงครับ นี่ฮะ
มันอยู่ที่นี่สิ
ใช้อาศัยล้างหน้าดื่มกินได้ครับน้ำใสสะอาด อ่าถ้าไม่คิดอะไรมากครับดื่มได้สบายครับน้ำไหลนี่ถือว่าสะอาด
ไม่ได้อยู่หลังมันไม่ได้หนังข้าง
ใช่ครับ ถ้าน้ำขังนี้ไม่นิยมให้ดื่มนะครับน้ำไหลนี้ ยังพอดื่มได้นะครับสะอาด นะฮะเป็นตาน้ำเป็นหลุมเลยครับ โอเคพักให้ในสักครู่แล้วก็จะไปต่อแล้วครับ เดินลงไปที่รถแล้วครับ มา เพื่อนครับ น้องส่งเสียงมาอารามดีใจได้นะครับน่าจะเจอชุดใหญ่ครับ ไปไปไปดูจุดเกิดเหตุกันเหมือนเดิม ผมไม่เจอเลยนะครับ
ออกมายังใหญ่ไอ้เพื่อน
ขึ้นอยู่ข้างทางเลยนะคราวนี้
ให้ปุ๊บปุ๊บเตะเลย
ขึ้นข้างทางเลยนะ
เตะขาดเลยครับ
อืม นะครับไปดูครับ อืมดอกใหญ่สวยโอ้โหนี่โหปูดินี่
เออให้มันปุ๊บปุ๊บแล้วก็ลองเตะดู
โอ้ใหญ่จริงๆว่ะ
หักดักกรุบ
เพื่อนดูครับดอกอย่างใหญ่ครับ ขึ้นนี่มองยากครับแต่ว่าดอกใหญ่ นี่เพื่อนดูโหดอกเท่ากำปั้นเลยเนี่ย
ได้อยู่ดิ โอ้โหเพื่อน
ดอกใหญ่จัด
ปุ๊บ
เฮ้ยเพื่อนดู นี่อย่างเงี้ยโอ้โหสะใจเลยอะ ไหนข้างหลังล่างอะ
นู่นครับบนถนนเลยอะขึ้นกลางถนนด้วย ขึ้นมากันไม่เจอด้วยนะ
อืม
ผมก็มาวนดูที่เนี่ยรอบหนึ่งนะ
นี่ครับ
เพื่อน
พี่บอกเจอหนึ่งนะ
ฮะ
พี่บอกมีเจอหนึ่ง
เออแต่กล้องขึ้นมันพวกนะ
เออกลางถนนจริงนะเพื่อนๆดูดิ
แต่ขึ้นไม่เยอะเลย
นะ
แต่ดอกใสเลยอะ
ดอกมันใหญ่ฮะ อือหือเดี๋ยวดู ดูกำปั้นผมนะ
พูดอยู่ดิ เตะขาดเลยเพื่อน โหดอกใหญ่ด้วยดอกพิเศษ
นี่ครับ
กรุ๊ป จริง
อืม
กรุ๊ป
ดอกใหญ่ทั้งนั้นเลย
คู่กับอันนี้แหละ ใหญ่จริงๆ ใหญ่จริงๆนะ
อืม
ใจแต่ไม่ค่อยเยอะ
เออ ให้มันพวกนี่
เดี๋ยวขอเคลียร์พื้นที่แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวค่อยถ่ายต่อนะครับ
ไล่ลงมานี่
ตอนแคะเดี๋ยวเดี๋ยวดูรอบๆสักครู่ นะครับ จากที่เปิดดูแล้วก็ ไม่ขึ้นไปบ้างก็เดิมครับแต่ว่าได้ดอกใหญ่จริงๆครับ ดอกใหญ่จัดอะ ดู เดี๋ยวเสร็จแล้วผมจะมาเทียบให้ดูนะครับ <laughs> ใหญ่จริงๆ นี่โป้มือไม่พอตอนนี้โป้เท้าอะไรตรงนี้ เนี่ยดอกนี้โอ้โห เออ
หิน
โอ้มาถึงนั่นเลยเว้ย
โทษทีโทษที
คืนเข้าไปครับ อย่างนี้ไม่กี่ดอกแล้วเนี่ยโลนึง
อ้าวนี่หอยอุ้ย นี่
ไม่กิน
ใจบึก
ขาด
มาแล้ว นี่ นี่ถือทั้งดอกนี่โชว์คนละข้างคนละข้างเลยให้ถือเลยถือมันเมื่อกี้ นี่ครับ ดูความใหญ่ <laughs> ใหญ่จริงๆอ่ะ ใจจริงๆอ่ามาเดี๋ยวขยับมานิดหน่อยครับ
เอ๊ะขึ้นข้างขาเหมือนนี่
ขึ้นทางจริงครับ เอาโคนมาฮะ เตะหักเมื่อกี้อันนี้อ่ะ
อันนู้น
อ๋อ
ใกล้ๆอันใหญ่เมื่อกี้
บีก็เริ่มงออยู่
นี่ครับ เอ เอส เอ็ม อาร์ เสียงราก นี่ครับตรงๆดอก
ให้กระปุก
ดอกยังไม่นั่นเลยดอกยังไม่ออกจากจากต้นเลย
เห็นจำไม่ลึกเลยเนี่ย
อืม ทดแทนกันไป ตื่นแต่ว่าได้ดอกใหญ่
อืม
เมื่อตอนเราอยู่ในร่องห้วยเมื่อกี้บ่ายสองกว่ายังรู้สึกเหมือนสี่ห้าโมงเลย <laughs> แดดมันส่องไม่ค่อยถึงนะ
วันนี้จะสามโมงเลย
อืมบ่ายสองกว่า ใกล้จะบ่ายสามแล้ว ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วสองดอกใหญ่ โอ้โหสองดอกนี้ก็ไม่เล็กกันเนี่ย โอ้โหสวยงามสวยงามจัดเพื่อนดูครับดูดิ โอ้โหสี่ดอกนี่โอ้โห หลายขีดเลยเนี่ย ดูเรื่องกระเบื้องแตก
ไอ้นี่ได้ขีดเดี๋ยวเนี่ย
อืม แหมหมันจริงครับ ครับเดี๋ยวเดินลงไปเรื่อยๆเหมือนเดิมครับใกล้แล้วใกล้จะใกล้จะถึงที่รถจอดแล้ว
ใช่
ไกลไหม
เดี๋ยวผมเข้าไปดูก่อนดีกว่า
เออแวะๆไปก่อนเดี๋ยวพี่ตามไป
พี่เก็บให้ก่อนนะ
นี่ฮะกองแรก
ว้า
ใช่ไหม
ใช่ใช่นี่ตูมทั้งนั้นเลยเนี่ย
ไหน
เพียบเลยเนี่ย
เออ
ไหนไหน เออว่าแบกเอาแบกให้ดีดิให้เข้าเข้าไปถ่ายได้ง่ายๆนะ อืมเพื่อน สวยๆครับลึกๆหน่อยลึกๆหน่อยดีๆ